สวัสดีครับแฟนฟุตบอลทุกท่านนะครับวันนี้วิเคราะห์เกมลูกหนัง by Jackky ก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะฮะ ส่วนวันนี้ครับเราจะมานำเสนอในส่วนของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ของทีมลุ้นแชมป์ทั้งหมด 4 ทีมนะฮะ ว่าจะมีใครทีมไหนที่มีโอกาสไปถึงแชมป์หลังจากจบสัปดาห์ที่ 22 นะฮะ เราต้องบอกก่อนว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับนำไปจ่าฝูงอยู่นะครับแข่งไป 21 นัดครับมี 47 คะแนนนะฮะ ตามมาด้วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ 22 นัดครับมี 44 คะแนน และก็เลสเตอร์ซิตี้ครับ 22 นัด 42 คะแนนนะครับ แล้วก็เป็นหงส์แดงลิเวอร์พูลมาในอันดับที่ 4 ครับ 22 นัด 40 คะแนน ก็ต้องบอกก่อนว่านะครับก่อนตารางคะแนนสัปดาห์นี้จะออกมา ผลการแข่งขันของสัปดาห์ที่แล้ว 3 ทีมนำใน 3 อันดับแรกเก็บ 3 แต้มได้ทั้งหมดนะฮะ ส่วนลิเวอร์พูลครับพลาดท่าในบ้านให้กับไบรตันทำให้เป็นทีมเดียวในท็อป 4 ที่พลาด 3 แต้มนะฮะ ผลการแข่งขันสัปดาห์ที่แล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับออกไปเยือนเอาชนะทางด้านของเบอร์ลี่มา 2-0 สบายๆครับเช่นเดียวกันกับเลสเตอร์ฮะออกไปเยือนชนะฟูแล่ม 2-0 นะฮะแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ดาหน้าถล่มเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้ 9-0 นะ ส่วนหงแดงลิเวอร์พูลครับ พลิกความคาดหมายพลิกคาดครับเปิดบ้านพ่ายให้กับไบรตันไป 0-1 เนี่ยก็ทำให้ตอนนี้โมเมนตัมการลุ้นแชมป์ขยับไปเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ฮะที่จะมีโอกาสในการคว้าแชมป์มากที่สุดนะฮะ ส่วน โปรแกรมการแข่งขันในสัปดาห์นี้ครับทางด้านของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเล่นก่อนนะฮะในคืนวันเสาร์ช่วงเวลาตี 3ครับ ส่วนทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้และ แมนเชสเตอร์ซิตี้ลิเวอร์พูลจะเล่นในวันอาทิตย์ครับซึ่งทั้งโปรแกรมทั้งหมดนี้ก็จะส่งผลต่อตารางคะแนนในสัปดาห์นี้นะครับซึ่งเราจะมาดูกันว่าทีมใดกันบ้างที่จะมีโอกาสคว้า 3 แต้มแล้วก็อันดับจะขยับไปที่เท่าไหร่นะฮะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าผลงานณตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยติดลมบนผู้เล่นในแนวรุกสามารถทำเกมรุกแล้วก็ผลิตสกอร์ได้อย่างต่อเนื่องแนวรับแข็งแกร่งนะครับทำให้โกยแต้มทั้งหมดตอนนี้ก็ 47 คะแนนนำห่างอันดับที่ 2 อยู่ถึง 4 คะแนนนะฮะซึ่งเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นำอยู่ 3 คะแนนนะครับขออภัยด้วยฮะก็แข่งน้อยอีก 1 นัด ก็จะนำไปทั้งหมดเป็น 6 คะแนนนะครับนั่นก็หมายความว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้สัปดาห์นี้ถ้าพวกเขาชนะได้แล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ชนะ ก็จะมีโอกาสที่เขาจะก้าวไปสู่แชมป์เร็วที่สุดนะครับเอาละครับเรามาดูกันว่าสัปดาห์นี้ใครเจอใครกันบ้างครับเริ่มต้นกันที่ จ่าฝูงครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกมาเยือนอันดับที่ 4 ครับท็อป 4 อย่างลิเวอร์พูลเอาละครับคู่นี้เป็นเหมือนการตัดสินแชมป์นะครับเพราะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยมีอยู่ 47 คะแนนลงเล่นไป 21 นัดลิเวอร์พูลมี 40 ลงเล่นไป 22 นัดแข่งมากกว่า 1 นัดแต่หงแดงก็ยังมีโอกาสเพราะว่า ถ้าชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ในวันนี้ก็ช่องว่างก็จะเหลือ3คะแนนแต่ถึงจะแข่งน้อยแข่งมากกว่า1นัดแต่อย่างน้อยช่องว่างคะแนนมันก็ลดลงมานะครับซึ่งหลังจากโปรแกรมนี้เป็นต้นไปแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็จะเจอทีมที่หนักขึ้นหนักขึ้นนั่นก็คือโอกาสที่หงแดงลิเวอร์พูลจะกลับมาได้นะครับเพราะว่าในขุมกำลังเนี่ยก็เริ่มทยอยกลับมาซ้อมแล้วก็มีโอกาสที่จะลงเล่นนะฮะทั้งฟาบินโญ่นะครับซาดิโอมาเน่นะครับรวมไปถึง ผู้เล่นหน้าใหม่อย่าง โอชานคาบักหรือแม้กระทั่งเบนเดวิดที่จะมาเสริมในแนวรับส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับพวกเขามีทีมที่พร้อมอยู่แล้วนะครับในการเจอกับลิเวอร์พูลคู่นี้3แต้มออกที่ใครโอกาสที่ทีมนั้น จะกลับมาสู่ลุ้นแชมป์ก็มีสูงนะครับไปต่อที่อันดับที่2ครับอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ22นัด44คะแนนฮะ ปีนี้แมนยูมาดีฮะต้องยอมรับว่าโอเลกุน่าโซชาตอนนี้ค้นพบทีมที่ลงตัวที่สุดแล้วนะครับโดยการขับเคลื่อนโดยบรูโน่เฟร์นันด์และก็ทางด้านของสกอตต์แม็กโทมิเน่ในตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับแล้วก็มีพอล ป็อกบ้านะฮะช่วยในการสร้างเกมรุกซึ่งสัปดาห์นี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะออกไปเยือน ทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันที่กูดิสันพาร์คซึ่งคู่นี้ เวลาพบกันเนี่ย ส่วนมากจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะเอาชนะได้ แอดมินก็เลยมองว่าแมนยูสัปดาห์นี้โอกาสคว้า3แต้มก็มีค่อนข้างสูงนะฮะนั่นก็หมายความว่าถ้าเขาชนะปุ๊บแต้มก็จะเป็น47คะแนนส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ถ้าแพ้ก็จะหยุดที่47คะแนนนั่นการลุ้นแชมป์มันก็จะกลับมาสนุกอีกครั้งหนึ่ง ส่วนทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ฮะ ก็เลสเตอร์ซิตี้อยู่ในอันดับที่3นะฮะสัปดาห์นี้ครับจะออกไปเยือนวูฟแฮมตันนะฮะแม่ก็สนุกอย่างที่แอดมินเคยวิเคราะห์แล้วว่าเลสเตอร์จะเป็นทีมที่เล่นเกมเยือนดี การไปเยือนวูฟเนี่ยถึงแม้วูฟแฮมตันจะชนะอาร์เซนอลมาได้แต่ก็ต้องไปดูก่อนว่า สัปดาห์ที่แล้วนะอาร์เซนอลเหลือผู้เล่น10คนนะฮะดาวิดลุยไปทำพลาดเสียจุดโทษแล้วก็ใบแดงทำให้สถานการณ์พลิกกลับมาเป็นวูฟแฮมตันชนะแอดมินก็มองว่าเลสเตอร์ ก็ไม่ใช่งานที่ ยากและก็ไม่ง่ายจะเกินไปก็มีโอกาสเก็บ1แต้มหรือ3แต้มออกมาจากถิ่น ของวูฟแฮมตันนะฮะ ถ้าทำได้เขาก็จะยังมีโอกาสลุ้นแชมป์แล้วก็ลุ้น top four ส่วนหงส์แดงลิเวอร์พูลครับอันดับที่4ก็อย่างที่บอกครับไปเปิดบ้านพบแมนเชสเตอร์ซิตี้ ไม่มีทางเลือกอื่นครับนอกจากชนะสถานเดียว คู่นี้ฮะแอดมินก็มองว่าลิเวอร์พูลเนี่ย เวลาเจอทีมใหญ่ มักจะทำได้ดีหรือว่าชนะได้นะครับเพราะว่าทีมที่ระดับเดียวกันเนี่ยเวลาเจอกับลิเวอร์พูลเขาจะไม่รับลึก อย่างเช่น2นัดที่ผ่านมาก่อนที่จะแพ้การไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ นะครับเก็บ3แต้มได้เพราะว่าสเปอร์ก็ลอยขึ้นมาบ้างทำให้ลิเวอร์พูลมีช่องว่างอย่างเช่นไปเยือนเวสต์แฮมก็รับลึกจริงแต่ว่ามันก็ยังมีลอยๆขึ้นมาเพราะเขาเป็นเจ้าบ้านยังมี การเปิดเกมรุกขึ้นมาในบางจังหวะทำให้ลิเวอร์พูลนี่มีโอกาสมีช่องว่างที่จะทำจากศูนย์หน้าตัวเร็วและนัดนี้มีโอกาสจะได้ซาดิโอมาเน่มาด้วยนะครับและรวมไปถึงฟาบินโญ่ ความลงตัวลิเวอร์พูลจะเยอะขึ้นแมนเชสเตอร์ซิตี้ถ้ามาลุกใส่ลิเวอร์พูลเนี่ยแอดมินมองว่ามีโอกาสที่จะ โดนไม้เด็ดในจังหวะสวนกลับหรือว่า จังหวะความเร็วของศูนย์หน้าของลิเวอร์พูลนะฮะ แล้วครับนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษสำหรับทีมลุ้นแชมป์ในกลุ่มท็อป 4 ซึ่งอันดับล่างๆลงมาก็มีทั้งเวสต์แฮมเชลซีนะครับรวมไปถึงเอเวอร์ตันวูฟแฮมตันอาร์เซนอลพวกนี้ก็จะเป็นทีมสอดแทรกในการลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ก็ยังไงแอดมินขอฝาก เชียร์ฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆทีมนะฮะที่ทำการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีก แต่แอดมินเองก็อาจจะเชียร์หงแดงเยอะหน่อยนะครับ เอาละครับก็ไล่เรียงมาพอสมควรแล้วในการลุ้นท็อป 4 คลิปหน้าแอดมินก็จะนำเสนอในกลุ่มลุ้นฟุตบอลยูโรปาลีกหรือแม้กระทั่งกลุ่มลุ้นหนีตกชั้นเพื่อให้แฟนคลับได้รับชมรับฟังในส่วนของแอดมินนะฮะสำหรับคลิปนี้ครับแอดมินก็ขอ ลาทุกท่านไปก่อนด้วยผลงานสุดแจ่มของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้2ทีมเมืองแมนเชสเตอร์ที่มีโอกาสจะเป็นแชมป์นะครับสูงเลย เอาละครับวันนี้ก็ขอให้ท่านพักผ่อนให้เต็มที่พรุ่งนี้ครับมาลุ้นกันกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งหนึ่งนะฮะสัปดาห์แห่งความมันสัปดาห์แห่งการลุ้นแชมป์ ทุกท่านจะได้พบความตื่นเต้นและก็เร้าใจโดยเฉพาะคู่บิ๊กแมตช์นะครับ ก็ขอฝากด้วยครับสัปดาห์นี้แอดมิน JACKKY จะไปพรีวิวเกมแล้วก็ไลฟ์สดที่สตูดิโอชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูล ซึ่งตรงนี้ สนุกและมันนะครับแฟนเดอะคอปหรือว่าแฟนหงแดงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสุดท้ายนี้ครับแอดมินขอฝากทุกท่านขอความกรุณาทุกท่านกด Subscribe กดแชร์คอมเมนต์และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับแอดมินเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินเนี่ยได้สร้างผลงานมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟัง เป็นสื่อกลางของฟุตบอลอีกช่องทางหนึ่ง ในช่อง YouTube Channel ชื่อว่า วิเคราะห์เกมลูกหนัง by Jackky ซึ่งเป็นคนที่รักฟุตบอลนะครับยังไงซะแอดมินขอฝากคลิปสนุกๆไว้ณวันนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ